ราตรีสวัสดิ์คุณ คืนนี้อากาศดีเหลือเกิน เหมาะกับฟังเรื่องราวสักเรื่อง เรื่องราวที่อาจจะทำให้คุณไม่อยากขับรถตอนกลางคืนอีกต่อไป นานมาแล้ว บนถนนเปลี่ยวสายหนึ่ง ถนนที่เชื่อมต่อระหว่างหมู่บ้านเก่าแก่สองแห่ง มีเรื่องเล่าขานกันว่า หากคุณขับรถผ่านเส้นทางนั้นยามค่ำคืน สิ่งที่คุณอาจจะได้เจอไม่ใช่แค่ความมืด แต่เป็นวิญญาณ เรื่องมันมีอยู่ว่า ชายคนหนึ่ง เขาต้องเดินทางกลับบ้านดึกด้วยความรีบร้อน เขาขับรถด้วยความเร็ว แสงไฟหน้ารถสาดส่องไปตามสองข้างทาง จนกระทั่งเขาเห็นร่างเงาตะคุ่มๆยืนอยู่ข้างทาง โบกมือขอความช่วยเหลือ ด้วยความใจดี หรืออาจจะเป็นความประมาท เขาจอดรถ ลดกระจกลง หญิงสาวในชุดขาวซีด ใบหน้าเละ ร่างกายเต็มไปด้วยบาดแผล เอ่ยปากขอติดรถไปด้วย เธอแค่อยากกลับบ้าน ตลอดทางเธอเงียบ เขาพยายามชวนคุย แต่เธอไม่ตอบ จนกระทั่งใกล้ถึงทางโค้งอันตราย เธอเอื้อมมือมาจับพวงมาลัย แล้วกระซิบข้างหูเขาว่า ทางนี้ ทางนี้ต่างหาก คือบ้านของฉัน รถพุ่งลงข้างทาง ดับชีวิตทั้งสอง แต่เรื่องราวไม่ได้จบลงแค่นั้น เพราะหลังจากนั้นใครที่ขับรถผ่านทางโค้งนั้น มักจะได้ยินเสียงกระซิบ เสียงที่ว่าช่วยพาฉันกลับบ้านหน่อย และที่น่ากลัวยิ่งกว่านั้น คือบางครั้งคุณอาจจะเห็นรอยมือเปื้อนเลือด ปรากฏบนกระจกหน้ารถ รอยมือที่อาจจะเป็นของคุณเองก็ได้ คืนนี้หากคุณต้องเดินทาง อย่าลืมมองกระจกหลังให้ดี เพราะคุณอาจจะไม่ได้อยู่คนเดียว แล้วพบกันใหม่ในเรื่องเล่าต่อไป ที่จะทำให้คุณนอนไม่หลับไปอีกนาน